สวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษา วันนี้เราจะมาทำทาร์ตไข่กันนะคะ สำหรับทาร์ตไข่วันนี้นะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันแรกนะคะจะมีไข่แดงค่ะ วิปปิ้งค่ะ นมสดจืด น้ำตาลทราย เกลือ กลิ่นวานิลา และเปลือกทาร์ตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำเปลือกทาร์ตของเรานะคะ มาเรียงไว้ในถาดเพื่อให้เขาคลายความเย็นนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เราถึงจะมาเริ่มทำส่วนผสมนะคะ การเตรียมส่วนผสม เราจะนำวิปปิ้งครีมนะคะ นมสดค่ะ เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ เราจะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ การคนส่วนผสมนะคะ เราจะคนให้เข้ากัน แล้วก็น้ำตาลทรายละลายนะคะ ขั้นตอนนี้เราสามารถคนให้แรงได้นะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายได้เร็วขึ้นค่ะ เราจะคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายของเราก็ละลายแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงค่ะ เราจะใส่ไข่แดงลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ เราจะไม่ตีไข่นะคะ แต่เราจะใช้วิธีการกดให้ไข่แตกค่ะ เราจะคนส่วนผสมอย่างเบามือนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปกรองนะคะ ผ่านกระชอนค่ะ การที่เราจะต้องเอาไข่ที่เราผสมแล้วมากรองในกระชอนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราแยกไข่แดงออกมาจะมีไตของไข่ขาวเหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้เนื้อของทาร์ตไข่เราน่ะ มีความเนียนนะคะ เราจำเป็นจะต้องเอามากรองก่อน เมื่อเรากรองน้ำทาร์ตผ่านกระชอนแล้วนะคะ เราจะนำน้ำทาร์ตเทใส่เหยือกนะคะ เราจะนำน้ำทาร์ตนะคะ เทใส่ในถ้วยนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วย หรือเกือบเต็มนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ให้เราเตรียมวอร์มเตาไว้เลยนะคะ ใช้ไฟ สองร้อย องศา ไฟบนล่างค่ะ ขึ้นอยู่กับความร้อนของแต่ละเตานะคะ บางเตาอาจจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราใส่น้ำทาร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ ตอนนี้คุณครูวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราอบทาร์ตไข่ของเราครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะปรับไฟค่ะ โดยปิดไฟบนอบเฉพาะไฟล่างอีก ห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็อบครบมาแล้วนะคะ ไฟล่าง ห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมออกจากเตานะคะ เราจะนำทาร์ตไข่ของเรานะคะ มาพักบนตะแกรงให้เย็นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทาร์ตไข่เราเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูลักษณะของเนื้อทาร์ตไข่นะคะ ทาร์ตไข่นะคะ ลักษณะที่ดีด้านบนจะต้องเป็นสี เป็นสีน้ำตาลเป็นรอยไหม้นะคะ ส่วนด้านล่างเห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะออกเป็นสีเหลืองทองนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราอบทาร์ตไข่แล้วนะคะ ด้านบนไหม้ก็จริงแต่ด้านล่างยังแฉะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะของทาร์ตไข่ที่ดีนะคะ ค่ะ สำหรับ ห้องเรียนทาร์ตไข่วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คิดว่านักเรียนทุกคนนะคะ คงจะเอ่อเอาไปฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วได้ทาร์ตไข่ที่เราต้องการค่ะ สวัสดีค่ะ